มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านฮือฮา กบทองเลขโผล่ติดหลัง เห็นชัดแจ๋วค่ะ เกิดเสียงฮือฮานะคะ เมื่อพบกับกบสีทอง อยู่ที่บ้านเลขที่ 197 หมู่ที่ 4 ตำบลแม่สาย อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ขนาดเท่าสองฝ่ามือของนางเหลิงเมืองมา อายุ 58 ปี ที่ได้เลี้ยงเอาไว้ในบ่อซีเมนต์นะคะ ก่อนที่จะเกิดมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาบริเวณบนหลังกบสีทองค่ะ เจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านต่างพากันมาจ้องมองที่ตัวเลขนะคะ พบตัวเลขเป็นเลข 330 ติดอยู่บนหลังกบสีทองอย่างชัดเจนค่ะ จึงพากันจดจำก่อนนำไปซื้อเลขนะคะ ช่วงที่จะถึงนี้ นางเหลิงเมืองมาเจ้าของกบกล่าวว่าเลี้ยงกบทองมาปีกว่าค่ะ ตอนแรกกบไม่ได้มีสีทองนะคะ เป็นกบสีเทาดำธรรมดา แต่เมื่อเลี้ยงไปเลี้ยงมานานวันเข้า กบตัวดังกล่าวกลับกลายเป็นสีทอง ที่ผ่านมาเคยได้โชคมาตลอดค่ะ แต่ครั้งนี้แปลกกว่าครั้งก่อนก็คือปรากฏมีตัวเลขโผล่ติดที่ด้านหลังกบนะคะ จึงเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ญาติๆฟัง และเมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าวจึงพากันมาดู และคาดว่าจะนำเลขดังกล่าวไปซื้อค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ